ทุกคนทำบุญกับปายปายโอดิโอบนดอยกัน เด็กดอยใจดี อันนี้ไม่ใช่เด็กดอยใจดี เด็กเมืองใจดี เด็กในเมืองใจดี ปายปายโอดิโอน่ารักมากกับครอบครัว ทำบุญที่เหนือกันจะขึ้นดอยขึ้นเขากันเลย เอ็นดูอ่ะน่ารักอ่ะทุกคน ไม่ใช่นุกไม่ทำนะคะ นุกเขาทำเขาก็มีโปรแกรมเขาอยู่นะ อย่าไปว่าน้องนะทุกคน ของแบบนี้มันว่ากันไม่ได้นะคะ แล้วแต่คนนะ ใครอยากทำก็ทำ ใครทำใครได้ ไม่ว่ากัน แล้วก็ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะ บุ๋มเชื่อว่าของที่เอามาแจกในนั้นก็ต้องมีของธนดลแน่นอน เชื่อเลยบุ๋มว่ามีแน่นอน ไม่ว่านะคะ ไม่ว่าไม่ดราม่าไม่นู่นนี่นั่นเนาะอืมทำบุญไม่ว่ากัน น่ารักอ่ะ เด็กๆก็น่ารักมาก ชวนน้องเล่นเกมกันอะไรกัน โอ้ น่า พี เอฟ ซี ก็ไปด้วยทุกคน
อ่ะเดี๋ยวไม่หนูจะไม่หนูจะไม่เห็นหนูจะไม่เห็นนะลูก หนูจะได้รับมาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ข้างหลังแบบนี้ปั๊บแล้วคราวนี้ให้หนูยกขึ้นมา แล้วคราวนี้ พี่เขาจะเป็นคนใบ้อ่าลองใบ้เป็นลองใบ้ดูคำที่อยู่บนหัว ลองใบ้ดูสิ
เอานกนกนกโอ้ย เอา
เป็ด
เออเราก็มองว่าเป็นเป็ดเหมือนกัน
เป็ด
เปล่าไม่ได้ว่าอะไร
อ่านกอ่าแล้วแล้วพี่ก็ตอบนกอ่าถ้าหนูถ้าหนูตอบผ่านหนูวิ่งไปอยู่ท้ายแถวโอเคไหมลูกถ้าหนูตอบผิดหนูเดินออกไปข้างนอกรับของรางวัลโอเคไหมครับ
ใคร
หนูงงอยู่เลย หนูงงไหม
งงวะ
หนูงงเหรอหนูงงไหมงง
ไปไปไป
เดี๋ยวเราแถว
ไป ที่ยกเขาใบเขาทาย
เออ
ทายถูก
เออ
ทายถูกแล้วรางวัล
ก่อน
พี่ปายกำลังจะงงแล้วตอนนี้
ก่อนตอบยกมือก่อนนะคะก่อนตอบยกมือก่อนเดี๋ยวมันยุ่งกัน
เออ
เอา
เอายังเอายัง
ห้ามพูด
เอาหันหน้าไปหันหน้าไป
ไปจะยำ
พร้อม
ไปจะยำหัว
เอาโอเคเงียบก่อนนะครับพร้อมนะ
มองพี่เอาไว้นะลูกพี่จะช่วยหนูเอง
อ้าว
สามเฮ้ยห้ามหันหลังมาดิ
<laughs> อย่าหันหน้าเอ้ยอย่าหันหลัง
ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่ไว้ลูก
ห้ามหันหลังนู่นหันหน้า
มองพี่ไว้มองพี่ไว้
พร้อมนะ สามสี่
ใครอันนี้ใคร
นี่ใคร
ใคร
อย่าบอกอย่าใบ้อย่าใบ้อย่าใบ้
เงียบไหมเงียบ คน คนคนหนึ่ง
ยกมือตอบเลย
ชื่ออะไร ยกมือชื่ออะไร
ยกมือตอบเลย
คนนี้ตอบได้
ตอบว่า
ตอบว่า
เอ๊
เลือกของรางวัลเลยนะคะใครจะตอบยกมือนะลูก
ไง ชอบหรือเปล่า ชอบแน่นอนชอบชอบแน่นอน เศร้าเหรอลูก มาไม่เศร้าไม่เศร้าน่ารักมาก
หนึ่งสองสาม
ไปไปเตรียมดูไป ดูคนเดียวเนี่ย
เอายังเอายังเอานะห้ามหันมานะ
ยกมือนะลูก
สองสาม
เอ๊ อันนี้อันนี้
ชำนาญการมาก
เออ
ดูแมว
ไปเอาของมาลูก
ดูแมว มาเร็วรางวัล
ไม่รู้ไม่รู้ไง
ลุกมาเลยลูกลุกมาเลยลุกเลยลุกไปเอาของรางวัลที่พี่เลย
อ่ามาของลูก เก่งมากมาค่ะ
หนึ่งสองสาม พร้อมพร้อม พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้อุปกรณ์
อาใช้อุปกรณ์
ยกมือ
ได้คนตอบถูกแล้ว อ่ะลุกขึ้นเลยค่ะ
แต่ไรเลยเปล่า
ที่เหลือ ที่เหลือไปรับขนมข้างหน้าเลยค่ะ
สามารถกดเกมแล้วเหรอ
อ๋อที่เหลือไปรับขนมลูกไป
ให้น้องมาใบ้หน่อยมาให้น้องมาใบ้หน่อย
ให้น้องมาใบ้ให้น้องใบ้
เออให้น้องลุกขึ้นมาใบ้
ลุก
อ่าหนูจับเข้ามาเต็มคนลูก เข้ามาลูก เดี๋ยวเข้ามาลูกเข้ามาไปอยู่นั่นน่ะพี่จะไปต่อด้วยข้างหลัง พี่คนใบ้ พี่เป็นคนเขียนเอง ทำเลย เอาเอา
เอา
มาลูกพี่เขามองอยู่ว่า
เอาหรือยังพร้อมนะทุกคนหันหน้าไปทางนู้นนะครับพร้อมนะครับ หนึ่ง สองสาม
ไปอย่า
เอาไปเลย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นสูงยกมือ
ให้
อะไรอ่ะ ตัวอะไรที่ถูก อันนี้อันนี้อะไร
ให้ให้ออกเสียงได้ไหม
เออแล้วอันเนี้ย อะไรคะ อะไรลูก เออ เก่งมาก ไปเสื้อ
โอ้มีคนตอบถูก
คอเสื้อ ของรางวัลเอาเอาเอาอะไร ไปลูกคนไปมาลูกมา